สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อเจ้ค่ะ
ชื่อเบิ้ลครับ
คุณนุ้ยค่ะ
ค่ะก็ คือ ทำโครงการกล้วยไม้คืนสู่ป่าเพื่อนอนุรักษ์ต้นน้ำค่ะ ก็เป็นโครงการที่จะเป็นโครงการคือจะทำในป่าค่ะ แล้วก็ดึงกลุ่มเป้าหมายจากเด็กในหมู่บ้านค่ะ แล้วก็เด็กเยาวชน เพื่อที่จะมาทำงานจิตอาสาทำงานเพื่อสังคมให้กับป่าต้นน้ำหรืออนุรักษ์กล้วยไม้ค่ะ ที่จะเสื่อมโทรมลง แล้วก็มันคือกำลังจะสูญหายไปเงี้ยค่ะ ก็ทำคือแล้วก็คือเจียคือทำให้แบบ คือ ทำให้กลุ่มคือทำให้งาน ป่าจะน้อยลงเนี่ยค่ะคือไม่ใช่ป่าน้อยลงคือกล้วยไม้เริ่มแบบมีคุณค่ามากขึ้นจากที่แบบมีพ่อค้าเข้าไปซื้ออย่างเงี้ยค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็แบบก็ไม่เคยทำค่ะเรื่องกล้วยไม้แต่ก็เป็นคนที่แบบ ก็ไม่ค่อยชอบแต่ว่าชอบดอกไม้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พอ คือคนที่ชอบต้นไม้หลักคือจะเป็นเบิ้งค่ะ แล้วก็เบิ้งก็แบบให้เดินสำรวจกล้วยไม้อะค่ะ ก็ เดินคือเดินสำรวจกล้วยไม้แล้วก็ พอเดินสำรวจกล้วยไม้ก็เจอกลุ่มเป้าหมายที่ด้วยที่มาทำงานเป็นจิตอาสา เวลาเราเข้าค่ายเอ๊ะพอเจอกลุ่มเป้าหมายมาทำงานค่ะแล้วสำรวจไปแต่ละหมู่บ้านเราก็ดึงเยาวชนเข้ามาทำงานจิตอาสาได้ทุกคือเกือบจะทุกหมู่บ้านค่ะ แล้วก็คือตอนแรกก็ดึงได้หนึ่งคนเนี่ยค่ะหนึ่งคนเขาก็แบบรู้จักเพื่อนอีก แล้วก็มีบางคนก็ทำงานที่โรงเรียนบ้าง แล้วก็เป็นประธานตำบลประธานเยาวชนในตำบลเขาแบบคือแบบทำให้แต่ละคนคือพอคนที่เรารู้จักเนี่ยเหมือนเรามีกำไรด้วยอย่างเงี้ยคือเขารู้จักอีกคนนึงคนเขาก็แบบสื่อต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอไปสำรวจ ก็จะได้รู้จักถึงกล้วยไม้เพิ่มขึ้นค่ะว่าแต่ละชนิดเนี่ยออกดอกช่วงไหน อะไรประมาณไหนเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผมก็จะมีประมาณ
45 ชนิดครับ ทั้งหมดรวมทั้งหมดก็เก็บรวบรวมภาพแล้วก็ว่ามันจะทำเป็นหนังสือรุ่นเลขให้กับเด็กๆอย่างเงี้ยครับกลุ่มเป้าหมายอะไรแบบเนี้ยก็กล้วยไม้มันไม่ใช่แค่ว่ามันมี ให้ป่าชื้นหรือว่าให้ป่าสวยงามอย่างนี้อย่างเดียวครับ มี เหมือนกับว่าจะมีให้เป็นยาด้วยอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ว่าแค่สวยงามแล้วก็ให้ป่าชื้นอย่างนี้อย่างเดียวไม่ใช่ครับ มันจะให้ มันแต่ละชนิดมันจะมีเป็นยาทุกชนิดเลยครับเพราะว่ากล้วยไม้แต่ละชนิดอ่ะมันเป็นยา แต่ที่ คนเราไม่เห็นคุณค่าของกล้วยไม้ มันจะเอาไปขาย หรือว่าเอาไป ตักไม้แล้วก็เผาทิ้งอย่างนี้ก็จะมีบ้าง แต่ เราทำโครงการนี้ก็คือไม่ใช่ว่าแค่กล้วยไม้อย่างเดียวก็จะมีการกล้วยไม้คืนสู่ป่าเพื่ออนุรักษ์ต้นน้ำนะครับเกี่ยวกับต้นน้ำด้วยนะครับ คือว่ากล้วยไม้มันน้อยลงมากก็จะมีพ่อค้าไปซื้อหรือว่าอย่างเงี้ยครับ ก็รับรู้ว่าน้ำมันจะน้อยลงอย่างเงี้ยครับ
คือไม่ถึงกับน้ำน้อยลงค่ะแต่ว่าคือมีพ่อค้ามาซื้อถึงบ้านเนี่ยค่ะ
ใช่
คือมาทุกวันทุกวันคือแบบชาวบ้านแบบคืออยู่บนดอยเนาะคือแบบรายได้ก็แบบยังน้อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือรายได้แบบคือยังขาดเรื่องรายได้คือแบบจู่ๆก็แบบมีคนมาซื้อปุ๊บ แบบเอ๊ะ เขามาซื้อกล้วยไม้ชาวบ้านก็ว่าเออไปเอากล้วยไม้ดีกว่าคือแบบเหมือนมันไม่คือชาวบ้านคือไม่รู้ว่ากล้วยไม้ไม่มีใครปลูกไม่มีใครอะไรเนี่ยเขาก็ไปเก็บไปคือแบบเอาขนมให้ลูกอะไรประมาณเนี้ยคือเขาจะเป็นแบบเป็นการคือแบบอยู่บนดอยก็ไม่ค่อยกินอย่างแบบเขาซื้ออยู่แล้วเนี่ยเขาว่าอยากกินนู่นอยากกินนี่ก็แบบไม่มีตังค์ซื้อก็แบบเออไปขายกล้วยไม้ดีกว่าคือไม่มีใครปลูกไม่มีใครดูแลเราไปเอาดีกว่า คือชาวบ้านเขาจะไม่รู้อย่างนี้ค่ะคือก็อย่างที่บอกคือเขาไม่รู้วิธีแล้วก็ไม่รู้อะไรสักอย่างคือจู่ๆว่า เขาก็ไม่รู้ว่า กล้วยไม้อยู่ในป่าเออไปเก็บมาดีกว่าไม่มีใครเลี้ยงอะไรอย่างเนี้ยไปขายดีกว่าอะไรมาเนี่ยเลยทำให้แบบ เอ๊ะถ้าชาวบ้านมาคือชาวบ้านขายเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย ในป่าก็จะลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแบบ เออเรามาทำโครงการคือก่อนหน้านั้นเราก็คิดอยู่แล้วเราคิดแล้วว่าเบิ้ลสนใจด้านกล้วยไม้เพราะว่าเราทำงานกลุ่มเกือบคือ2 ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือก็ถามความรู้สึกของแต่ละคนว่าชอบอยากทำอะไรคือความฝันอยากทำอะไรให้กับสังคมหรืออยากทำอะไรในความฝันอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนก็จะชอบมีชอบด้านสมุนไพรบางก็ชอบด้านสิ่งแวดล้อมส่วนก็ชอบด้านการบริหารการจัดการอะไรต่างๆเนี่ยคือแต่ละคนก็จะชอบแล้วก็หนูก็ทำงานด้านไม้ให้สีอะไรเนี่ยคือจะเป็นอาหารยาผ้าบ้านหมดเลยอย่างเงี้ยคือเวลาจากค่ายก็จะเป็นอาหารยาผ้าบ้านด้วยแล้วก็กิจการก็จะมีกล้วยไม้คืนสู่ป่าอย่างที่เบิ้ลบอกเมื่อกี้ค่ะก็จะ ให้ผู้รู้คือจะไม่เอาคนใน อื่นคนอื่นมาสอนให้กับเด็กๆแต่ดึงผู้รู้ในหมู่บ้านที่เขาแบบนำไปขายแต่ก็เอาเขานี่แหละมาทำเป็นผู้รู้มาสอนเด็กมาจากกระบวนการในการน้องๆอาจจะพูดภาษาในท้องถิ่นเนี่ยว่ากล้วยไม้อยู่ในอะไรประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะก็ให้พาไปเดินสำรวจมีกล้วยไม้กี่ชนิดเป็นป่าดีกล้วยไม้ชนิดนี้อยู่ในป่าดีชื้นหรือป่าดีขาวป่าอะไรอะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็จะให้สำรวจกล้วย พืชสมุนไพรไม้ให้สี คือจะทำร่วมกันหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโครงการแต่ว่าจากกิจการหลักก็จะมีของกล้วยไม้ก็มีอีกกิจการหนึ่งกล้วยไม้หลายๆคือกิจการหลายๆอย่างเงี้ยค่ะกล้วยไม้คือสวนก็จะพาน้องๆเดินเป็นกลุ่มพาไปคุยกันไปด้วยแล้วก็คือถ้าอยากให้คือ ที่กิจการที่ดีก็คือชวน ชาวบ้านมาเข้าร่วมค่ะตอนแรกชวนไม่ค่อยได้ค่ะ เลยแบบเอ๊ะเราจะใช้วิธีไหนดีนะที่แบบจะดึงชาวบ้านเนี่ยมาเข้ากิจการกับเราให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เลยแบบแล้วก็ คือหนูเป็นคนที่แบบ พูดเยอะแล้วก็อย่างที่บอกเป็นคนที่แบบกินหมาเนาะเวลาไปเข้า <coughs> ไปเข้าคุยกับชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็จะคุยเรื่องแบบให้อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมในหมู่บ้านให้เน้นใส่ชุดปากกยออย่างงี้อย่างนี้ค่ะเลยแบบเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราเอาตอนที่เราจะจัดกิจการเนี่ยเราเดินรณรงค์ เอาการเล่นดนตรีใส่ชุด ไปลองกันไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ พอไปลองปุ๊บคือมันได้ผลค่ะคือแบบชาวบ้านมาเข้าร่วมเยอะมากแล้วก็ใส่ชุดกันแบบสวยงามมากค่ะแบบทำให้แบบอย่างนี้มันก็ดีนะทำควบคู่กันไปสิ่งแวดล้อมคือกล้วยไม้กับชาวบ้านอะไรมาเนี่ยค่ะก็จะทำให้ดีก่อนหน้านั้นก็จะมีแค่4คนค่ะ คือตอนนั้นก็จะมี20คนแต่ก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเหลือแค่4คนค่ะผู้หญิง3แล้วก็ผู้ชาย1คนค่ะเบิ้งคนเดียวค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ ก่อนหน้านั้นก็ยังไม่ได้ทำเรื่องกล้วยไม้ค่ะพอเรามาทำกล้วยไม้เบิ้ลสนใจด้านกล้วยไม้ปุ๊บเราก็เดินสำรวจค่ะเดินสำรวจก็เจอเยาวชนในบ้านแต่ละพื้นที่ก็แบบตอนนี้ก็ คือในองค์กรเราก็สมาชิกหลักก็จะมีทั้งหมด10กว่าคนถ้าช่วงจัดกิจการหรือจับใครเนี่ยก็30กว่าแล้วค่ะก็จะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสนใจเรื่องกระจายกิจการด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือเฉพาะในตำบลแม่สำแลใช่ไหมคะก็จะมี คือมันจะมีหลายหลายรุ่นค่ะคืออย่างรุ่นหนูเนี่ยก็จะมีทั้งหมด11กว่าคนคือเฉพาะมาทำงานจริงๆวางแผนงานจริงๆแต่ว่าที่ไปเรียนข้างนอกมาช่วยงานเป็นบางครั้งก็รุ่นเดียวนี่ก็มีอยู่หลายคนค่ะเกือบ10คนค่ะคือถ้าเป็นทั้งตำบลนี่ก็เยอะค่ะ30 14เนี่ยค่ะ ค่ะเกือบหมดค่ะแต่คนที่ไม่พูดจริงๆก็ไปชวนไม่ได้ค่ะแบบเป็นคนที่แบบไม่ชอบคุยอย่างนี้ก็แบบไปชวนไม่ค่อยได้แต่ก็ ถ้าสมมติไปชวนคนเราอย่างอีกคนหนึ่งเขาชื่อตามค่ะน้องตามค่ะเป็นคนที่แบบไม่พูดเป็นคนที่แบบไม่พูดเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้คือไม่เอาไปไหนแล้วก็หนูเป็นคนที่แบบพูดมากอย่างเงี้ยค่ะก็ไปชวนเขาพอคือพยายามคือเริ่มจากคนที่แบบไม่พูดอย่างเงี้ยค่ะคนที่แบบหาคนที่แบบเริ่มจากไม่เก่งก่อนค่ะเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่เก่งไม่กล้าเนี่ยคือเราจะรู้คือเราจะเห็นความคือการทำงานของเขาแบบเอ๊ะคนนี้พัฒนาขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดเงี้ยค่ะถ้าสมมติเราหาคนเก่งก่อนเนี่ยทำให้ทะเลาะกันค่ะเลยไปหาคนที่แบบคนเก่งก็มาเข้ามาได้แต่คนไม่เก่งก็อย่าได้เหมือนกันเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าไม่เก่งแล้วไม่กล้าเข้ามาไงคือบางคนชาวคือที่โน่นเขาแบบคือยังพูดไทยไม่ค่อยชัดพูดไทยไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเราก็ชวนเขายากเงี้ยเขาแบบไม่กล้าพูดเงี้ยเขาก็อายพูดไทยไม่ชัดเงี้ยมันก็เหมือนกันค่ะพูดไทยไม่ชัดเหมือนกันค่ะเวลาประชุมคือก็จะมีพี่เลี้ยงหลายๆคนหนึ่งค่ะชื่อนิติศาสตร์เนี่ยค่ะก็เป็นพี่เลี้ยงกลุ่มของหนูค่ะเขาก็จะนั่งฟังด้วยแล้วก็เวลาคุยเวลาจัดกิจกรรมอย่างที่ผ่านมาค่ะสารวิน summer camp เดือนเมษายนค่ะก็คือเราก็คือจะมีกลุ่มเป้าหมายคือเด็กๆมาเข้าร่วมเยอะเนี่ย70-80กว่าคนเนี่ยคือจะพูดปากกยอกับน้องๆก็ไม่เหมาะอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบพูดกับน้องๆต้องแบบพูดภาษาไทยเพราะน้องเรียนที่โรงเรียนเขาว่าพูดภาษาไทยเนี่ยเขาก็ฝึกภาษาไทยกับเราด้วยเราก็ฝึกกับเขาด้วยได้เรียนรู้ทั้งสองด้านเนี่ยค่ะ
ตอนแรกก็ทำอันนี้กิจการ อะไรนะสำรวจพื้นที่ค่ะสำรวจป่านี้ค่ะสำรวจป่าเสร็จแล้วก็เราจะมาจัดให้คืนกล้วยไม้สู่ป่าค่ะคืนกล้วยไม้สู่ป่าจากกิจกรรมให้การเด็กค่ะแล้วก็จะมีบวชป่าแล้วก็แบบอนุรักษ์ป่าต้นน้ำเราจะเอากล้วยไม้ไปเก็บไว้ที่ป่าต้นน้ำเพื่อที่จะอนุรักษ์ให้ คนในชุมชนเกิดจิตใต้สำนึกที่จะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ คนในชุมชนก็แบบก็สนใจเหมือนกันค่ะตอนแรกก็ พอดีว่าตอนนั้นมันเป็นป่าต้นน้ำของเราค่ะคือจะมีพ่อค้ามาซื้ออย่างนี้ค่ะก็เลยไปติดต่อกับชาวบ้านที่ อะไรบนเขาที่สูงค่ะก็เลยไปประสานว่าตอนนี้เรากำลังจะคืนกล้วยไม้สู่ป่านะคะต่อไปภาษาจริงๆแล้วเขามาไม่ได้ค่ะคือพอดีว่าเด็กมาไม่ได้เราก็เลยไปขึ้นไปจัดกิจกรรมให้ที่บ้านเลยค่ะก็เลยไปจัดกิจกรรมแล้วก็ ผู้นำหรือว่านี่ก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับป่านี้ค่ะหรือว่าอาหารยาผ้าบ้างก็เกี่ยวกับกล้วยไม้นี้ด้วยค่ะก็เชื่อมโยงกันนี่ค่ะถ้าดูภาพรวมคือลดลงค่ะ นอกจากการใช้สารเคมีแล้วตอนนี้แบบไปเล่าให้ชาวบ้านฟังว่า คือเกี่ยวกับกล้วยไม้ด้วยว่าอันนี้ถ้าอนุรักษ์ไว้มันก็ดีแล้วก็ยังสารเคมีแล้วก็เห็นชาวบ้านแบบน้อยลงมากอย่างนี้ค่ะแบบเขาใช้น้อยลงหรือว่าเราไป ประชุมให้เขาฟังแล้วก็ไปบอกให้เขารับรู้อย่างนี้ค่ะทำให้เป็นน้อยลงมาก
แต่ คือถ้าเป็นแค่ภายนอกกับภายในนะคะคือกล้วยไม้เราก็ขึ้นแบบจากกิจกรรมแค่ปีแรกเนี่ยค่ะ คือชาวบ้านก็แค่รับรู้ค่ะเวลาเราไปชวนเขาเนี่ยเขาก็มาช่วยอุ่นคือมาช่วยเลือกให้น้องๆอย่างนี้คือ ถ้าเป็นทัศนคติก็แค่ยังถึงแค่รู้จักให้อยู่ค่ะแต่ยังไม่ถึงใจพอค่ะยังไม่ถึงภายใน คืออยากให้อนุรักษ์ป่าให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าป่าถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งก็แบบถูกไฟพวกเราคือแบบจะน้อยลงก็ คือแบบอยากให้อยู่ในป่าแล้วอยากให้รักษาคือป่าให้แบบ <laughs> มีระบบนิเวศครบแล้วก็แบบเป็นป่าที่แบบมีความเย็นอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้แบบเรื่องความเย็นมันก็เริ่มแล้วก็แบบตอนนี้ก็ได้ยินค่ะว่าเขื่อนแม่น้ำสารวินก็จะมีเขื่อนจะตั้งเขื่อน 5G ด้วยคือถ้าสมมติเขาตั้งเขื่อน 5G ปุ๊บเนี่ยคือสิ่งที่ตามมาก็มีอีกเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะบ้านหนูก็ติดสารวินด้วยคือชาวบ้านไม่ยอมแต่ว่าเขาก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าสมมติตั้งปุ๊บเนี่ยคือแถบแม่น้ำสารวินคือหมู่บ้านที่อยู่ติดสารวินนี่ก็ เกือบแล้วนะคะค่ะเกือบคือจงครึ่งหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือจะเป็นสิ่งแวดล้อมคือ อากาศจะไม่เหมือนเดิมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ดูจากข้อมูลเงี้ยค่ะ
ก็ปลูกเหมือนกันค่ะคือตอนแรกก็ปลูกเหมือนกันค่ะก็ปลูกครั้งหนึ่งทำให้แบบเด็กๆแล้วก็พ่อแม่มีความสัมพันธ์กันค่ะคือแบบพ่อแม่ก็รวมตัวกับลูกๆก็ไปปลูกต้นไม้ค่ะคือเฉพาะกล้วยไม้เพราะต้นไม้ไว้ในถุงพลาสติกแบบที่เขาไม่ใช้แล้วทำให้เกิดประโยชน์ด้วยพ่อกับลูกแม่กับลูกเขาก็เลยไปปลูกต้นไม้รวมกันสองคนนี้ค่ะทำให้แบบถามพ่อแม่ว่ารู้สึกยังไงที่ไปปลูกอย่างนี้ค่ะคิดยังไงที่ไปปลูกค่ะพ่อแม่ก็ตอบว่าที่ไปปลูกนี่คือ แบบอะไรนะทำให้แบบ คือเกิดทัศนคติว่ารู้จักให้นะคะคือเขาปลูกเพื่อให้ลูกวันข้างหน้านะคะวันข้างหน้าจะปลูกให้เบ็ด อะไรนะเขาอนุรักษ์ไว้ให้เพื่อให้ลูกหลานค่ะ คือตอนแรกก็เกี่ยวกับการวางแผนหรือว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเขาทำยังไงนี่ค่ะทำให้แบบขั้นตอนนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนการเป็นหน้าที่หรือว่าอันนี้เลือกความถนัดหรือว่า เลือกถ้าคือถึงภายในคือจะคือว่ายอมรับแล้วก็รับฟังผู้อื่นมากขึ้นนะคะแล้วก็แบบคนที่แบบมีทุกข์แล้วก็เขาจะมาเล่าเรื่องให้เราฟังแบบเราให้กำลังใจเขาแล้วก็เราจะรับฟังเขาอย่างนี้ค่ะ
รู้สึกแบบเหมือน ว่า ผมเปลี่ยนมากครับเมื่อก่อนนี้เท่าที่อะไรเมื่อก่อนนี้ผมยังไม่ กล้าพูดไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็หลังทางโครงการมาก็ มันก็คิดว่า มากพอสมควรแล้วครับเปลี่ยนที่ เหมือนกับว่าการความรู้ได้เรียนรู้มากขึ้นอย่างเงี้ยการศึกษาก็จะ เรียนรู้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาศึกษากับคนอื่นก็ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยศึกษากับคนที่มีความรู้อะไรแบบนี้ครับ
คือทำให้ได้เรียนคือได้รู้จากเครือข่ายเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ได้รู้การทางโครงการของแต่ละกลุ่มว่าคือเขาจะทำคือในเมืองเขาก็แบบ จะทำด้านขยะคือส่วนมากจะทำด้านขยะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราอยู่บนดอยก็ทำเรื่องป่า คือแบบมัน ก็ทำให้ได้รู้ว่าในข้างล่างนี่เขาแบบมีเรื่องขยะน่าจะเยอะพอสมควรเพราะว่าคือดูจากการพูดคุยของแต่ละกลุ่มค่ะแล้วก็ทำให้การคือการจัดกระบวนการของพี่ๆอะค่ะว่าเขาจะยังไงถึงงานจะไปสำเร็จเงี้ยค่ะก็ทำให้ไปใช้ในชีวิตหรือในกลุ่มการทำงานได้เงี้ยค่ะ